สมิลาก่อนเลยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ศึกอัศวินดำนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 อสมท โดยท่านพลตำรวจตรีดร.เสวก ปิ่นสินชัย ต้องบอกว่านัดนี้เป็นนัดสั่งลานะครับ นี่เป็นคู่แรกของรายการธงชัยปิ่น สินชัยหรือว่าแสนนะครับ เจอกับเพชรศิลาพรวาลินในพิกัด 123 ปอนด์ ธงชัยนั้นมีชื่อจริงว่าวิวัฒน์โพสีไพรครับ เป็นบุตรของคุณพ่อสุจิตคุณแม่ยุพิน เกิดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2538 เป็นชาวอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ ครั้งล่าสุดนั้นชนะคชสารสบุญจันทร์ที่ศึกอัศวินดำต้องบอกว่านานมาแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งของเพชรศิลาพรวารินนั้นมีชื่อจริงว่าอัตพร พรพิพัฒน์ครับ เป็นบุตรของคุณพ่อจิรศักดิ์คุณแม่แววตา เป็นชาวอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนี้นะครับ มีคุณอภรณ์ชื่นต้นครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้การครั้งล่าสุดชนะเด่นนาโพสเกียรติชัยที่สุรินทร์ครับ
ส่วนกรรมการผู้ห้ามบนเวทีใช่ใครอื่นไกลที่ไหนนั่นคือร้อยตำรวจโทณรงค์โพสวัสดิ์ มีสิทธิ์แค่สับกับชูมือครับไม่มีสิทธิ์ให้คะแนน สามชายให้คะแนนอยู่ข้างล่างพงศักดิ์แป้นละม่อม ศรีนินมีเพชรชนินเทพสุพรรณ
ตำนานของศึกอัศวินดำนี่ต้องบอกว่ายาวนานเกือบ30 ปีนะครับ
26 ปีแห่งความหลัง
20
โอ้
ของอาจารย์สุรพลนี่16 ปี
16ฮะ
แต่ศึกอัศวินดำได้26 ปี
26 ปีแห่งความหลัง
ยาวนานมาตั้งแต่โอ้โห ตั้งแต่ สนามมวยเวทีลุมพินีเลยก็ว่าได้นะครับเริ่มต้นจากสนามมวยเวทีลุมพินีก่อนที่จะ มายึดเอา
ใช่ก็
เวทีมวยราชดำเนินก่อนที่จะเข้าเวทีมวยราชดำเนินนี่ไปพัทยาไปรังสิตโอ้โหไปเยอะนะ <laughs> นวนคร
สำหรับมวยคู่นี้ครับ123 ปอนด์ไม่ได้ติดไวเลสหรือว่าเครื่องเทปบันทึกเสียงไว้ที่ตัวนะฮะ
ฮะ
อาจจะงงหน่อยเสียงดังตึ๊บ ตึ๊บ
<laughs> เสียงดังฟังชัด
จริงๆเลยฮะ ไม่ได้
โอ้โห
ดูครับ หลังจากจบคู่นี้ก็จะดู น้องหนูตัวได้น้อย100 ปอนด์ครับเพชรจีจ้ามาแล้วครับเจอน้องจอย
ตามที่แฟนมวยเรียกร้องนะครับ เดินทางสู่ยกที่2ของมวยคู่แรกของรายการนะครับธงชัยปิ่นสินชัยกับเพชรศิลาพรวารินครับยืนยันจากปากของท่านพลตำรวจตรี ดร.เสวก ปิ่นสินชัยเรียบร้อยแล้วนะครับว่าศึกอัศวินดำจะย้ายไปอยู่ช่อง สปริงนิวครับช่องที่19ครับ กดรีโมทได้เลยนะครับ แล้วก็เวลานั้นไม่ตรงกับใครด้วย 11 นาฬิกาจนถึงเวลา 13 นาฬิกาครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนำมวยดีๆมาออกรายการให้แฟนมวยได้ชมกันนะครับต้องบอกว่าดีกว่านี้3เท่าโอ้โห เป็นคำยืนยันนะครับ แล้วศึกอัศวินดำนั้นเวลาทำงาน เรื่องทุ่มเทนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ไปดูคู่นี้กันต่อครับยกที่สอง ธงชัยหรือว่าแสนปิ่นสินชัยครับเจอเพชรศิลาพรวาริน แสนนี่ไม่ค่อยต่อยบ่อยนะช่วงหลังๆนะห่างไปนิดนึง
เหลือเวทีไปนานนะ ในขณะที่ทางฝั่งของเพชรศิลานั้นเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ
เดี๋ยวดูว่าจะเคาะสนิมหรือว่าเคาะเพชรศิลา
<laughs>
มีสองแบบเคาะสนิมกับเคาะเพชรศิลา หวาดเสียวแล้วกันครับเชิดหน้าอย่างนี้ศอกครับ ศอกครับยา
อุ้ย
โอ้123น้ำหนักขึ้นมาไวเหลือเกินครับ เราดูแสนชกตั้ง100 ปอนด์เนาะ
ตั้งแต่100 ปอนด์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดไอแอดของประเทศไทยเบอร์หนึ่งอันดับต้นๆของวงการมวยนะครับแสน
โอ้
ตั้งแต่ช่วงหลังนั้นทางท่านผู้การนั้นให้ไปเรียนหนังสือ
โอ้โห โดนแล้วไงมาแล้วไงได้คืบ
โอ้ย
จะเอาศอกมาแล้วครับ โอ้
ซ้ายกับขวาครับดูครับโอ้ยแสนเฟ้นแล้วโอ้ยนี่ครับ
เอามาแล้วครับมาแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเลือด
พี่ปิยะเตือนไม่
บอก
ทันขาดคำเลย
เราเตือน
อย่าเชิดหน้าอย่าเชิดหน้า
คุณแล้ว เราเตือนอย่ายิงชกที่นี่อย่ายิง
<laughs> อย่ายิง
อย่ายิงอย่ายิงไม่เป็นไรถ้าเลือดหกตกแผ่นดินแล้วก็แอนตาซินจ่ายทันทีครับเข็มละ500
ดูกับซ้ายกับขวา
โอ้ ทำยันไปก่อนครับเพชรศิลา โอ้โหแลกกันครับโอ้โห
โอ้ย
ลูกบวกสวยครับหมดยกสอง
เดินทางมาถึงยกที่3ของมวยคู่แรกของรายการนะครับธงชัย ปิ่นสินชัยฝ่ายแดงกับเพชรศิลาพรวารินฝ่ายน้ำเงิน ตลอดระยะเวลา30 ปีของอัศวินดำกับช่อง9นะครับ สร้างผลงานมาแล้วยาวนานแต่ตำนานยังไม่ได้ปิดนะครับพี่ปิยะ
ยังไม่ปิดเลยไม่ปิด
ยังไม่ได้ปิดตำนานเพราะอัศวินดำยืนยันว่าจะสร้างมวยดังๆอีก ตั้งเป้าไว้ว่าอย่างน้อย10 คน
10 คนเป็นอย่างน้อย
เป็นอย่างน้อยนะครับ
ยังไง1 ใน 10ต้องมีคู่นี้แน่
แสน
มีไหม
ต้องมีคู่นี้แน่
พวกสามารถพวก
อ๋อโอ้ยังอีกเยอะ
สมเดชนะ
รออยู่
พวกไอ้หนูตัวน้อยๆ100 ปอนด์นี่เยอะ
แต่ก่อนนี่
ทางใต้นะทางใต้นะ
โอ้เยอะครับแต่ก่อนนี่
โอ้บานเลย
ใต้เป็นเป้
ศึกอัศวินดำเอาแสงมณีสอเทียนโบมาต่อยที่นี่ตั้งแต่20 กว่ากิโล
พันพยัคฆ์ล่ะใช่ไหม
พันพยัคฆ์ด้วยนะชุดเดียวกันครับ นะครับพอมาต่อยแล้วหลายๆคนบอกว่าโอ้โห ตอนนั้นสร้างกระแสได้ดีนะครับแล้วก็มีเสียงมีคนเห็นด้วยด้วยแล้วก็มีเสียงคัดค้านด้วยพี่เทพทักษ์
ใช่
นะครับ
ธรรมดาครับธรรมดา
แต่ทางอัศวินดำก็ต่อสู้มาจนกระทั่งสร้าง ยอดมวยประดับวงการมวยได้นะครับ
เนี่ยคู่นี้ก็โอ้โหฝีไม้ลายมือต้องบอกว่า โอ้โหสุดยอดครับจังหวะฝีมือ อาจจะ กรรมการรำคาญนิดนึง
คลาสสิกครับ
คลาสสิก
<laughs> คือบางทีมวยนี่ถ้าดูมวยบู๊นี่ต้องดูอีกอย่างหนึ่งพี่เทพทักษ์ดู
อ่า ครับ
มวยฝีมือนี่ต้องดูอีกอย่างหนึ่ง อย่างดูแก่นศักดิ์นี่ต้องโอ้โหต้องนับแข้งเลยครับแก่นศักดิ์นี่
ใช่ไหม
โอ้สามารถในคิด ต่อยไปด้วยคิดไปด้วยครับแต่คู่ชกนี่ต้องทาน ยาพาราเลย <laughs> ดูครับนี่ครับซ้ายกับขวานะครับ เพชรศิลานั้นซ้ายโอ้ยจังหวะรวมนี่เจอขวาของธงชัยครับ
ชื่นชมมวยที่ไม่มีนอกมีในนะครับอัศวินดำติดตามได้ หลอกได้ครั้งเดียวครับ ถ้าจับได้ก็
<laughs>
ยาว ติดเทอม
และที่นี่แฟนมวยสบายใจได้ครับทีมงานนั้นไม่มีการเล่นการพนัน
ไม่มี สืบได้เลยครับ มวยยกที่3เป็นประธานการแถลงข่าวก็ขอเชิญนะครับการแข่งขันนั้นจะมีในวันที่9สิงหานะสนามเวทีมวยชั่วคราวสถาบันการศึกษาวิทยาเขตกรุงเทพรังสิตนครนายกคลอง13ครับว่าที่ดร.วิทยาอินพงษ์พันธ์ฝากประกาศข่าวมา
เดินทางมาถึงยกที่4นะครับ ธงชัย ปิ่นสินชัยกับเพชรศิลาพรวาลิน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเครื่องดื่ม M150 ชีวิตไม่มีลิมิตนะครับปุ๋ยอินทรีย์กรา TPI เครื่องดื่มคาราบาแดงแล้วก็บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดเทปปี้ซาร่าแอตาซินเดฟิลีนแล้วก็วินดี้สปอร์ตครับ
ไปชมยกที่ 4 กันต่อเลยครับ
ซ้ายกับขวานะครับ อย่าหลุดอย่าหลวมนะ
ดูครับ
โอ้โห
อาวุธของธงชัยหรือว่าแสนนี่เขาจะเป็นนักมวยที่ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเตะแล้วเตะเลย <laughs> ดูว่า
<laughs>
ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้ใดๆว่าจะสวนหรือไม่สวนไม่รู้ โอ้โหดูฮะ
โอ้ย
ไม่มีเงื่อนไขจริงๆคุณจะอะไรส่วนไหนรับก็ได้ผมออกได้หมดแต่วันนี้เจอเพชรศิลาสิครับคุณ เพชรศิลาแข็งดังหินน่ะ
แกล่งดังหินครับ
ขวักมือเรียก ธงชัยบอกมาหาผมบ้างสิ ผมไปเยือนบ้านคุณนานแล้วบ้านคุณอยู่ไกลเหลือเกินหนองคาย
โอ้ย
แข้งซ้ายเบิ้ลไป2ครับเพชรศิลา3ครับ โอ้โห
โอ้โห แกฟันทั้งไหล่เลยครับ
เดิน
หวังผลเลยครับ
ดูครับคุณมาผมไปแล้วคุณมาผมไปก็เกี่ยวเหนียวตีหัก
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ขอโทษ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  ไม่ได้เจตนาจริง
เสียหลัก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 
ๆอย่าทำอย่างนี้สิเพลงเอวเพื่อนกัน เดินแล้วครับ เพชรศิลา โอ้โหดูครับหักมาครับ
โอ
ผม้บ้างผมก็ทำเป็นแบบคุณ
อ้าว
เอาโจรใส่แล้วครับตอนนี้เพชรศิลา ดูในดูนอกมานานแล้วดูใน ยังไงครับ ต้องแยกครับดูท่านี้ครับเพราะณรงค์ไม่ค่อยชอบเป็นคนขี้รำคาญโดยกรรมการ
ผมไม่ยุ่งกับใคร
เอาไม่มีทั้งนอกทั้งในปิดกล่องไม่มีมีแต่ปิดหูปิดตาครับนักมวยเดี๋ยวดูเขาเอามือปิดแล้วแทง ไปชมยกสุดท้ายครับยกที่5ครับ ราเชนนะไม่มีนอกมีในใช่ไหมฮะแต่บนเวทีมีฮะ
<laughs>
เข่า
มีนอกมีในใช้ได้
นอกก็แข้งดิ
นดู
ไหนก็เข่านี่ไงไหนนี่นะโอ้
นอกไปนี่นอกไปแล้วไหนว่าไม่มีนอกมีใน นี่นายครับ
โอ้
เดินต่อครับตอนนี้เพชรศิลา
โอ้ย
ล้มได้ก็ลุกได้นะถอยได้ไม่ท้อครับ
เก๋าจริงๆนะเนี่ย
โอ้
เพชรศิลาพรวาริน
โอ้
ไม่ใช่ธรรมดา
ชีวิตไม่มีตกตะกอนครับเพชรศิลาเขย่าตลอดครับ
อ้าว
โอ้โห เตะเขาเราล้ม
<laughs> สี่เท้ายังรู้พลาด
ดูโอ้้ย
โอ ย
ยังเดินต่อครับเพชรศิลา โอ้โหถ้ารู้ว่าแข้งสวยงี้เตะตั้งแต่ยกหนึ่งก็ไปแล้ว
โอ้ มาไม่โทรศัพท์เลย ไม่โทรศัพท์เห็นไหม
แบตหมด
เออเหรอ
แบตหมด
มาเร็วเหลือเกิน
ถอยดูครับไป
คิ้วต่ำไปเยอะนะปีนี้เพชรศิลา
ใครฮะ
เพชรศิลาคิ้วต่ำ
ไม่คิ้วอยู่เหมือนเดิม
แต่ว่า
อยู่ที่ทรงผมเปลี่ยนทรงไง
อ๋อ อ๋อ
คุณจะพูดให้สะเทือนใจกรรมการข้างๆ
โอ้โห ผมไม่เกี่ยว ผมไม่ยุ่ง
<laughs> ผมไม่ยุ่ง คุณจะยุ่งกับผมนะ ดูครับ
โอ้โห
ความพยายามอยู่ไหนล่ะเพชรศิลา
จะย้ายเวลาจะย้ายช่องแต่อยู่ในจอท่านแน่นอน กดไปเถอะเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอกัน
ช่อง 19ช่อง 19
เดี๋ยวเจอ ช่อง 19นะครับ Spring News
กันยาครับต้นกันยา19ครับช่อง19สปริงนิวย้ำนิดนึง
ตอนนี้ดูง่ายแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้
ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดให้สะดุดอารมณ์ ดูครับชกแบบไม่มีเว้นวรรคอะ ปลืด
ต้องขออภัยช่อง9นิดนึง
ฮะ
ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ <laughs> ละครับหมดยกสุดท้าย
เอาละครับเดี๋ยวบทสรุป บนผืนผ้าใบจะไปอยู่ชลบุรีหรือหนองคายเดี๋ยวทราบ แม้วันนี้จิตรกรบัวเนียมครับอาจารย์ใหญ่มาครับอุไรวันบัวเนียมเลยครับมาชมขอบสนามเป็นอันว่าไปที่เพชรศิลาพรวลินกำชัยชนะกับพัฒนิคมไป
โอ้ดีใจมากเลยนะครับน่า มาชนะปิ่นสินชัยได้
ไม่เป็นไร